สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาผันวรรณยุกต์อักษรสูง ชั้นป.1 โดยคุณครูจันดาเรืองสุริยาโรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มสปปอด1นะคะ อักษรสูงของเรามีทั้งหมด 11 ตัว ไข่ขวดฉิ่งฐานถุงผ้าฝาสลาฤาษีเสือหีบ อีกกรอนหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีหมายถึง ผอผึ้ง ฝากคือฝอฝา ถุง ถอถุงกับถอฐานนะคะ ข้าวขอไข่ขอขวดตอนนี้ขอขวดไม่ได้ใช้แล้ว สารสอเสือสอสลาสอฤาษี ให้คือหอหีบ และฉันคือชอชิงนะคะนักเรียน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เป็นเทคนิคการจำง่ายๆของอักษรสูงนะคะ เรามาทบทวนวรรณยุกต์มีอยู่4รูป5เสียง 4รูปคือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา เสียง5เสียงคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผันด้วยวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงเอก ผันด้วยวรรณยุกต์โทเป็นเสียงโท ผันได้3เสียงคือ เสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโท คำที่หนึ่งที่คุณครูจะพานักเรียนผันคือคำว่าผ้า พออาผา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปจัตวา พออาผาไม้เอกผ่า รูปเอกเสียงเอก พออาผาไม่โทผ้า รูปโทเสียงโท ผาผ่าผ้า พออาผา ผาเอกผ่า ผาโทผ้า ขา ขออาขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปจัตวา ขออาขาไม่เอกขา รูปเอกเสียงเอก ขออาขาไม่โทค่า รูปโทเสียงโท ขออาขา ขาเอกขา ขาโทค่า ขาขาค่า ถั่ว ทออัวถั่ว พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ทออัวถั่วไม่เอกถั่ว รูปเอกเสียงเอก ทออัวถั่วไม่โททั่ว รูปโทเสียงโท ถั่วถั่วทั่ว ทออัวถั่ว ถั่วเอกถั่ว ถั่วโททั่ว ถั่วถั่วทั่ว คำว่าเหา หอเอาเหา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปจัตวา หอเอาเหาไม่เอกเห่า รูปเอกเสียงเอก หอเอาเหาไม่โทเห่า รูปโทเสียงโท เหาเห่าเห่า หอเอาเหา เหาเอกเห่า เหาโทเห่า เหาเห่าเห่า คำว่าใส น้ำใส ซอไอใสพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปจัตวาซอไอใสไม่เอกใสรูปเอกเสียงเอกซอไอใสไม่โทไส้รูปโทเสียงโทใสใส่ไส้ซอไอใส ใสเอกใส่ใสโทไส้ใสใส่ไส้ สรุปว่าวรรณยุกต์อักษรสูงผันได้3เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะคะวันนี้คุณครูขอชมเชยนักเรียนว่านักเรียนเก่งมากขอบคุณค่ะ Thank you.